นี่รับซื้ออะไรนี่
รับซื้อน้ำมันเก่าค่ะ
น้ำมันเก่าเนาะเป็นประเภทน้ำมันทอดปลาใช่ไหม
ค่ะ
นี่ อย่างเช่นกระป๋องนี้นะ
ค่ะ
นี่
หรือว่าเป็นลิตร เป็นลิตรนะคะโลละ300ค่ะ
นี่นะเอาหล่นละ300แต่
ค่ะ
ถ้าได้หล่นนี่เลย
มันตกอยู่โลประมาณโลละ17 บาท
รับซื้อโล17
ค่ะ
นี่รับซื้อถั่วใช่ไหม
ค่ะรับซื้อถั่วค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนนี่ครับวันนี้มีน้ำมันเก่าเนาะน้ำมันทอดปลาน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับนี่ วันนี้เก็บไว้เนาะเก็บไว้ได้นิดนึงมีรถมารับซื้อหน้าบ้านนะครับนี่ เป็นรถรับซื้อน้ำมันเนาะ นี่ อัสสลามุอะลัยกุมครับแม่ค้า
วะอะลัยกุมุสสลาม
แม่ค้ามาจากไหนนี่
จากนาเกียนค่ะ
อานาเกียน
มารับซื้อน้ำมันเก่าที่ใช้แล้วค่ะประเภทน้ำมันพืชน้ำมันทอดปลาที่ว่าชาวบ้านที่เขาทอดปลาที่เขาไม่ใช้เก็บสะสมไม่ได้นะคะรับซื้อโลละ17 บาทค่ะ
น้ำมันทอดปลาทั่วไปเนาะที่ใช้แล้วนี่ยกตัวอย่างก็คือแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ผมก็เก็บได้นิดนึง
ขอบคุณ
<laughs> นี่วันนี้พอออกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปชั่งดูว่าได้กี่โลเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าได้กี่บาทนะ นิดเดียวเองนะครับ
หนูว่าไปเข้าไผ่ดำลูก ได้1 กิโลค่ะ
1 กิโล
จะเอาไปสกัดเป็นทำอาหารเม็ดค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาเบอร์นี้นะคะ
นี่นะบังยัน
บางอย่างรับซื้อน้ำมันเก่าค่ะ
รายละเอียดตามนี้นะ
ไผ่ดำลูก
นี่
โอ้ย
ประมาณนี้นะครับ
ไผ่ดำที่ชนนู้นอยู่ประมาณ1
นี่
กิโลค่ะตกโลละ17 บาทค่ะ เก็บไว้ได้นะคะ
ประมาณนี้เนาะได้17 บาทนี่ทุกคน ปกติก็คือผมจะสะสมไว้จนเต็มนี้เลยเนาะแต่ตอนนี้แม่ค้ามาเร็วไปนิดนึงช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> ปกติจะวิ่งแถวไหนบ้างนะ
ไปสิชลไปถาลาค่ะ
สิชลถาศาลา
ค่ะ
อำเภอเมืองนครศรี
ค่ะเมื่อวานไปขนอม
เอาไปขนอมด้วย
ค่ะ
ไปไกลนะ
ค่ะ
<laughs> แม่ค้าอยู่นาเกียนไปถึงขนอม
ค่ะคือทัวนครค่ะ
อ๋อตัวนครศรีธรรมราช
เฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ เวลารับซื้อก็คือจะไถ่ใส่ในถังแบบนี้นะ
ค่ะถ้าในทุ่งค่ะเพราะมันจะมีขี้ตกตะกอนอยู่ในค่ะ
เป็นตะกอนพวกนี้ก็คือไปทำอาหารเลยนะไปทำอาหาร
ค่ะทำอาหารปลาค่ะ
ปลา
ไปสกัดเป็นทำอาหารปลา
อ๋อนะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไปทำอาหารปลา <laughs> โอเคขอบคุณครับก็ให้ลูกค้าเยอะๆวันนี้นะ
อย่า นะ
<laughs> อามีน
โอ้
วันนี้ลูกน้องมาคนนี้ ชื่ออะไรแล้วคนนี้
มาแล้วเลย
ชื่ออะไรแล้วคนนี้
อับดุลบาซิต
อับดุลบาซีดโอเค
โยโย่